สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์พลังตัวเลขชาวราศีกันย์นะคะประจำเดือนกรกฎาคมค่ะในคลิปนี้ค่ะจะมุ่งเน้นดูกลุ่มดาวใหญ่และดาวจรนะคะคือดาวเล็กที่โคจรนะคะหรือโยกนะคะประจำเดือนนะคะที่ส่งผลต่อเกณฑ์ดวงชะตาค่ะในเดือนนี้นะคะก็มีกลุ่มดาวที่ส่งผลด้านดีๆด้านบวกๆให้กับชาวราศีกันย์นะคะถึงสามดาวนะคะตกราชาโชคค่ะคือดาวแรกคือดาวอาทิตย์ค่ะอยู่ในภพธรรมะจะมีการโคจรหรือยกนะคะมาอยู่ในลาภะโชคลาภนะคะก็จะส่งผลหน้าที่การงานนะคะอ่าโอกาสใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะและถึงโชคลาภด้วยค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์ดาวพระศุกร์ดาวอังคารกลุ่มเหล่านี้โคจรโยกเดินหน้านะคะส่งผลนะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศนะคะรวมถึงโอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆนะคะอ่าเนื่องจากมันตกราชาโชคนั่นเองนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคมด้วยนะคะนี่ก็คือกลุ่มดาวจรที่มีการโยกประจำเดือนนะคะในช่วงตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะนะคะส่วนกลุ่มดาวใหญ่ค่ะดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพสุภะนะคะยังอยู่ในภพเดิมอยู่ค่ะนะคะและดาวต่อมาคือดาวราหูอยู่ในภพของปัตตนิหุ้นส่วนคู่ครองค่ะและดาวพระเสาร์อยู่ในภพอริรวมถึงนะคะมฤตยูอยู่ในภพสุภะค่ะนี่คือกลุ่มดาวใหญ่คือมีทั้งทั้งหมดสี่ดาวค่ะอยู่ในภพเรือนนะคะซึ่งจะส่งผลต่อเกณฑ์ดวงชะตานะคะอ่ะมาดูในส่วนของดาวย่อยต่อมาคือดาวจันทร์ค่ะอยู่ในภพนะคะลัคนาหรือนะคะตัวตนนะคะประจำตนของชาวราศีกันย์นั่นเองช่วงนี้จะมีเสน่ห์ผู้หลักผู้ใหญ่รักคนประถมนะคะพูดอะไรก็มีแต่คนเอ็นดูค่ะนี่ก็คือด้านดีของดาวจันทร์นะคะมหาเสน่ห์ในช่วงนี้ค่ะนะคะส่วนดาวพระเกตุค่ะดาวพระเกตุนะคะอ่าอยู่ในภพปุตตะหรือบุตรบริวารค่ะช่วงนี้ค่ะจะมีโชคมีลาภจากบุตรบริวารใครอยากมีลูกก็อาจจะได้ลูกค่ะนะคะรวมถึงนะคะอ่ะบุตรบริวารอาจให้โชคให้ลาภนะคะได้ได้นะหุ้นส่วนบุตรบริวารนะคะอาจจะบริวารเกื้อหนุนธุรกิจการค้าการงานประสบความสำเร็จถ้าลูกก็ลูกให้โชคให้ลาภค่ะนี่ก็คือกลุ่มดาวจรหรือดาวย่อยดาวเล็กและดาวใหญ่ค่ะนะคะในเดือนนี้นะคะเนื่องจากชาวราศีกันนะคะมีดาวประจำคือดาวพระพุธและดาวพระพุธค่ะอยู่ในภพราภะและกัมมะนะคะก็คือในเรื่องของโชคลาภและการงานค่ะ โดยดาวพระพุธนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ จะนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการพูดคุยนะคะ หรือการมนุษยสัมพันธ์ทันยุคทันกระแสทันคน เป็นคนที่ อ่า ปรับตัวเองเก่งทันยุคทันกระแส ตรงนี้เป็นจุดดี ถ้าพูดถึงเรื่องนิสัยใจคอก็มักจะเป็นคนปรับตัวเองเก่งทันยุคทันกระแส ฉลาดทางอารมณ์รู้ทันคนนะคะ เป็นคนที่รู้จักพูดรู้จักคิดนั่นเองนะคะ และชอบการเรียนรู้ชอบการพัฒนาตนเอง นี่คือจุดที่ดีอยู่แล้ว การพูดการจานะคะ เป็นมหาเสน่ห์ค่ะนะคะ พูดจานะคะ อ่า รู้ทันคนนั่นเองนะคะ ดาวพระพุธหากทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะ พูดคุยสอนคนหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการพบปะผู้คนจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เนื่องจากดาวพระพุธอยู่ในราภะโชคลาภและการงานด้วย ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณช่วงนี้มีการเจรจาการพูดคุยการ อ่า ติดต่อผู้คนหรือทำงานที่ต้องใช้เกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีออนไลน์จะประสบความสำเร็จค่อนข้างดี จะมีเกณฑ์มีโอกาสใหม่เริ่มต้นใหม่ หรือมีชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจนั่นเอง มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นด้วยนะคะ อิทธิพลของดาวอาทิตย์ดาวพระศุกร์ค่ะ เนื่องจากตกราชาโชคแล้วอยู่ในภพราภะ กัมมะการงานค่ะ อยู่ในภพของโชคลาภและการงานนั่นเอง ฉะนั้นในเรื่องของการงานมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีโอกาสใหม่ช่องทางใหม่ๆ ช่วงนี้นะคะ คุณจะสนใจในการที่จะพัฒนาตนเองเรียนรู้ค่ะนะคะ หาก วันนี้ค่ะนะคะ อ่า ตัวคุณเองมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามา อย่าลืมที่จะไปเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลความรู้ใหม่ๆนั้นค่ะนะคะ มันจะต่อยอดชีวิตให้กับคุณหรือเงินในกระเป๋าให้กับคุณค่ะ ฉะนั้นในเรื่องของการงานในเดือนนี้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานจะมีนะโอกาสใหม่การเริ่มต้นใหม่ใครว่างงานก็มีเกณฑ์มีข่าวดีงานใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อ่า อุปถัมภ์ค้ำจุนนะให้โปรเจกต์ดีๆทำให้คุณได้โชว์ศักยภาพการทำงานของคุณได้ดีขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นการงานมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยศตำแหน่งมาค่ะ ชื่อเสียงเกียรติยศค่ะ สติปัญญาค่ะ สติปัญญามาจากการเรียนรู้การหาข้อมูลนะคะ อ่า ทำให้คุณสติปัญญาดี ทำงานประสบความสำเร็จ มีโชคมีลาภจากการสื่อสาร มีโชคมีลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้นะคะ เนื่องจากดาวอาทิตย์ดาวพระศุกร์นะคะ เป็นดาวแห่งการเงินแล้วยังตกราชาโชคด้วยค่ะ ฉะนั้นการเงินจะมาจากนะคะ สติปัญญาคุณด้วยค่ะนะคะ อ่ะ นี่ก็คือในเรื่องของการงานแล้วเกี่ยวโยงกับโชคลาภและเกี่ยวโยงกับลัคนาของคุณค่ะ หรือตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ เพราะมันเชื่อมโยงกันนั่นเองนะ มาดูต่อมากันนอกจากนี้ค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการงานกัมมะนะคะ มีดาวอาทิตย์นะคะ ตกวินาศด้วยสิ่งสำคัญต้องระวังแม้คุณจะมีโอกาสใหม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงเกียรติยศ หรือได้รับโอกาสดีๆจากเจ้านาย สิ่งที่สำคัญอย่าใจร้อน อย่ามุทะลุ อย่าโมโหง่าย หรือด่วนตัดสินใจเร็ว เพราะอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ เพราะดาวอาทิตย์ตกวินาศค่ะ คุณจะมาจะมีโอกาสใหม่ชื่อเสียงกิตยศอำนาจก็จริง ฉะนั้นอย่าใจร้อนค่ะ รอจังหวะดีๆ โดยเฉพาะหากทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คน ทำงานที่จะต้องใช้การพูดการสื่อสาร โดยเฉพาะ งานกลุ่มศิลปินดารานักแสดงพิธีกรนะคะ หรือนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับผู้คนเยอะๆสังคมนะคะ ให้ระวังอารมณ์ร้อนโมโหหรือพูดด้วย พูดอะไรไม่คิด เพราะสิ่งที่เป็นภัยร้ายของคุณเลยคืออารมณ์การพูดไม่คิดต้องระมัดระวังค่ะ มั่นใจในตัวเองที่สูงเกินไปนะคะ ตรงนี้ต้องระวังเนื่องจากดาวอาทิตย์ตกวินาศค่ะ มาดูต่อมาค่ะนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของการงานนะคะ จะต้องระวังนะคะอ่ะเนื่องจากดาวพระศุกร์อยู่ในภพ กัมมะแล้วช่วงนี้ค่ะหากคุณโฟกัสนะคะ โฟกัสเต็มที่เลยนะคะ จะประสบความสำเร็จโฟกัสงานขยันอดทนเรียนรู้จะประสบความสำเร็จอย่างสูงเลย เนื่องจากดาวพระศุกร์ยังอยู่ในภพสุภะความสำเร็จโอกาสใหม่กระแสใหม่ๆ โดยเฉพาะหากคุณหยิบเทคโนโลยีออนไลน์โซเชียลมีเดียอะไรเข้ามาหรือกระแสใหม่ๆเอามาประกอบในการทำงานก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นรุ่งเรืองหรือเลื่อน เขาเรียกว่าชีวิตมีความก้าวหน้าหรือมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นมี ความประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะคะนำกระแสใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องในการทำงานให้กับคุณค่ะนะคะอ่ะอย่าลืมอย่างหนึ่งค่ะนะคะเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งจิตวิญญาณดาวแห่งธรรมะดาวแห่งนะคะสติปัญญาฉะนั้นหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิไว้ค่ะจะเกื้อหนุนบุญบารมีให้กับตัวคุณเองบุญบารมีในที่นี้ให้คุณเข้าใจเลยค่ะนั่นก็คือการมีสติการมีสมาธิการ บารมีเหล่านี้เนี่ยแหละจะส่งผลอะไรนะคะเวลาเราฝึกสติฝึกสมาธิส่งผลต่อการตัดสินใจส่งผลต่ออารมณ์และบารมีแบบนี้นะคะจะเกื้อหนุนให้นะคะบริวารรักใคร่ผู้คนรักใคร่คุณทำให้การงานคุณมีแต่ความรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะเพราะเรามีสติเรามีสมาธินะคะและเราควบคุมอารมณ์เราได้และบารมีเหล่านี้มันจะกระจายไปหาบริวารหรือทีมงานเราหรือคนที่เกี่ยวข้องในชีวิตเราคนในครอบครัวเราด้วยค่ะฉะนั้นหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิทำบุญทำทานไว้ค่ะเพื่อเกื้อหนุนบารมีให้กับคุณค่ะอิทธิพลของดาวพฤหัสนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งราชาโชคด้วยเช่นเดียวกันนะคะและเป็นดาวนะคะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะปกปักรักษาคุ้มครองด้วยค่ะฉะนั้นหมั่นทำบุญทำทานทำสมาธิไว้ค่ะมาดูต่อมาในเรื่องของการเงินค่ะนะคะภพเรือนการเงินกระดุมะมีดาวประจำนะคะในเรื่องของการเงินคือดาวพระศุกร์ค่ะและดาวพระศุกร์ก็โคจรไปอยู่ในภพกัมมะราภะด้วยฉะนั้นช่วงนี้ทำงานขยันเต็มที่เลยค่ะ คุณเตรียมกอบโกยเงินได้เลยค่ะ เพราะเงินจะหลั่งไหลเข้ามาจากชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจผู้หลักผู้ใหญ่ผู้คนอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณค่ะนะคะ สติปัญญาค่ะ ฉะนั้นอย่าทำอะไรโดยที่เรานะคะใจร้อนค่ะ ตรวจทานรอบคอบหาข้อมูลหาความรู้ค่ะนะคะอ่าเรียนรู้พัฒนาตนเองค่ะ เงินก็จะเข้ามาหลากหลายช่องทาง ฉะนั้นหมายความว่าอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ ต้องขยันอดทน หาข้อมูลเรียนรู้พัฒนาตนเองเงินก็เข้ามาหลากหลายค่ะ วันนี้เราอยากให้เงินมากกว่าเดิม แต่เรายังหารายได้ช่องทางเดิมๆเงินมันก็เหมือนเดิม ฉะนั้นลองหาข้อมูลเรียนรู้พัฒนาตนเอง หาช่องทางใหม่ๆ เพื่อให้เรามีรายได้หลากหลายช่องทางค่ะ เป็นช่วงกอบโกยของคุณเลยช่วงนี้ค่ะ ฉะนั้นเดือนนี้หมายความว่าเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ เพราะมันตกราชาโชคถึงสามดาวด้วยกันค่ะ และเป็นดาวที่อยู่ในภพนะคะ การเงินนะคะ และโชคลาภด้วย ฉะนั้นหมายความว่าโชคสามเด้งให้กับคุณค่ะนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ รวมถึงโชคลาภด้วยนะคะ ค่ะ เนื่องจากนะคะ แม้การเงินค่ะจะมีเข้ามาหลากหลายช่องทาง แต่ต้องระมัดระวังด้วย ดาวอังคารค่ะ ตกมรณะและตกราชาโชคนะคะ ค่ะ เล็งมาที่มรณะ ฉะนั้นนะคะ แม้จะตกมรณะนะคะ ก็ส่งผลด้านดีมากกว่าด้านร้ายนะคะ ด้านดีมากกว่าด้านร้าย นั่นหมายความว่าช่วงนี้ขยันทำอะไรจะเป็นเงินเป็นทองเลย สิ่งสำคัญค่ะดาวอังคารต้องระวังอย่างเดียวเลย คือนะคะ ใจร้อนโมโห พอมันตกมรณะ แม้จะส่งผลด้านดีก็ไม่ประมาทกับชีวิต ฉะนั้นอย่าใจร้อน อย่าผุนผัน อย่าโมโหอะไร ตัดสินใจอะไรเร็วค่ะ อย่านะคะ อย่าตัดสินใจเร็ว ตรวจทานรอบคอบไว้ก่อนค่ะนะคะ และเนื่องจากนะคะ มรณะมันเล็งมาที่ดุมะการเงิน นั่นหมายความว่านะคะ ถ้าจะสูญเสียก็หมายถึงสูญเสียการใช้จ่ายเงินค่ะนะคะ หรือการเปย์การจ่ายในสิ่งที่ไม่มีเหตุผลหรือจ่ายเพราะอารมณ์นะคะ ฉะนั้นวางแผนไว้ล่วงหน้า มีระบบมีระเบียบวินัยในการใช้จ่าย จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็น รัดเข็มขัดไว้ก่อนค่ะนะคะ อ่ะ นี่ก็คือในเรื่องของการเงินค่ะ เพราะเงินจะเข้ามาแต่ก็มีช่องทางหรือมีรอยรั่วนะคะ รอยรั่วด้วยนะคะ มาดูในส่วนของคู่ครองบ้าง ใครโสดนะคะ มีเกณฑ์เจอคู่ครองจากต่างประเทศนะคะ เนื่องจากอิทธิพลของราหู ราหูเป็นดาวแห่งต่างประเทศนะคะ หรือต่างชาติ นั่นหมายความว่าถ้าโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคู่ครองต่างประเทศ หรือย้ายตัวเองไปอยู่ต่างประเทศเจอคู่ครองในต่างแดนต่างถิ่นนะคะ อ่า ต่างประเทศนั่นเองสำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์เจอคู่ครองที่ถูกใจนะคะ อ่า สำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วช่วงนี้ความรักดีหวานแหววนะคะ อ่า มีเกณฑ์ที่จะทำอะไรร่วมกันใหม่ๆนะคะ มีเสน่ห์ต่อคนรักค่ะ ช่วงนี้ความรักค่อนข้างดี แต่ให้ระวังอย่างเดียวอย่าคิดมาก อย่าวิตกกังวล หรือหึงหวงกันมากจนเกินไปนะคะ ให้ระวังนะคะ อ่ะ ภาพรวมแล้วในเรื่องของความรักช่วงนี้การสื่อสารการพูดคุยมักจะเข้าใจกันไปในทิศทางที่ดีมากกว่า นะคะ ให้ระวังอย่างเดียวคืออารมณ์แค่นั้นเองนะคะ เรื่องของอารมณ์เรานะคะ คิดบวกไว้นะคะ และก็อย่าไปใจร้อนมุทะลุอะไรมากมายนะคะอ่ะนี่ก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สรุปแล้วด้านดีๆในเดือนนี้อ่าอิทธิพลของสามดาวนะคะ ซึ่งตกอยู่ในกรรมะคือการงานนะคะ และก็โชคลาภ สิ่งใหม่ๆ กระแสใหม่ๆค่ะ จะนำพาโชคลาภการเงินมาให้กับคุณค่ะ ฉะนั้นเรียนรู้หาข้อมูลอะไรที่เป็นกระแสใหม่ๆ ยุคใหม่ๆ เช่น เอ ไอ ดิจิตอลออนไลน์นะคะ ที่เป็นโลกใหม่ๆค่ะนะคะ หรืออ่านะคะ ใครเป็นนักลงทุนอยู่แล้วค่ะ ลงทุนในสินทรัพย์ที่เรามีความรู้ที่เป็นกระแสใหม่ๆค่ะ อ่า อย่างเช่นคริปโตนะคะ หรือลงทุนใน เอ ไอ หุ้นนะคะ กลุ่มหุ้นที่มันนะคะ เรามีความรู้เรานะคะ รับความเสี่ยงได้ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูค่ะ ต่อยอดในธุรกิจให้กับตัวคุณเองต่อยอดเงินในกระเป๋าของคุณไปศึกษาหาข้อมูลความรู้เหล่านี้ค่ะนะคะ สิ่งสำคัญต้องมีความรู้นะคะ อย่าด่วนตัดสินใจไปลงทุนเลยนะคะ วันนี้เห็นหมอดูบอกว่าต้องไปลงทุนนะคะ หรือไปหาข้อมูลความรู้ใหม่ๆ เราทำเลยลงทุนทันที ไม่อย่างนั้นจะเสี่ยง เสี่ยงนะคะ เพราะข้อเสียข้อที่ต้องระวังคืออารมณ์ร้อนนั่นเองอะ หรือตัดสินใจเร็วต้องระวัง ฉะนั้นหาข้อมูลความรู้ใจเย็นๆ วางแผนรอบคอบค่ะ ความรู้นำพาเงินในกระเป๋าให้ใหญ่ขึ้นค่ะ นี่คือจุดดีและจุดต้องระวังชาวราศีกันค่ะนะคะ ภาพรวมส่วนใหญ่จะเป็นด้านดีมากกว่าด้านลบนะคะ ปิดท้ายนะคะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ สิ่งที่อาจารย์พยากรณ์เป็นตำราสถิสถินะคะ สติถิขออภัยนะคะ เป็นเพียงสถิ สถิติเท่านั้นค่ะนะคะ เมื่อคลิปก่อนนะ อาจารย์ก็พูดภาษาไทยผิด เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์นั่นเองนะคะ อาจารย์มักจะพูดภาษาไทยผิดประจำนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเป็นแบบไหน หากวันนี้ค่ะ คุณพัฒนาจิตวิญญาณคุณค่ะ ยกจิตยกใจให้สูงขึ้น อดีตเราแก้ไม่ได้ อนาคตยังไม่มา แต่เราอยู่กับปัจจุบันทุกขณะจิต วันนี้เรามีสติรู้ตัวอยู่เสมอ หมั่นฝึกสติฝึกสมาธิรู้เนื้อรู้ตัวค่ะนะคะ อยู่กับปัจจุบันค่ะ ฝึกสติให้ตั้งมั่น ฝึกสมาธิให้เป็นหนึ่งค่ะ ชีวิตเราก็จะกำหนดได้ชะตาจะเป็นแบบไหนอยู่ภายใต้จิตของคุณและเป็นหมอดูประจำตัวของทุกท่านแม่นยำยิ่งกว่าตำราโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านค่ะ มีแต่เรื่องราวดีๆ มีนะ มีแต่ความสุขกันทุกท่านค่ะ มีสติมีดวงตาเห็นธรรมกันทุกคนค่ะ มีนะคะ มีชีวิตในแบบฉบับที่ทุกคนปรารถนากันค่ะ สวัสดีค่ะ